สวัสดีครับคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของการ ทำแบบ รายงานผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็ แบบประเมิน ความพึงพอใจนะครับ ในการดำเนินโครงการนะครับ ไปเริ่มตรงที่ ในส่วนของ แบบรายงานเลยนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับ โครงการนะครับก็ใส่ใส่ชื่อโครงการของเราไปนะครับ กลุ่มงานก็ เราไปดูของตัวเองนะครับว่าอยู่กลุ่มงานไหนวิชาการงบประมาณบุคคลบริหารทั่วไปนะครับ ในระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะครับ เราก็ไปดูว่าเราเริ่มและสิ้นสุด ตรง วันไหนนะครับ ก็ไปดูในโครงการนะครับ โครงการของเรายกตัวอย่างเช่น โครงการ บริหารคุณภาพวิชาการนะครับ ก็นี่นะครับก็ไปใส่นะครับ เริ่มเมื่อไหร่หยุดเมื่อไหร่นะครับ ผู้รับผิดชอบก็ไม่ต้องบอกเนาะ ชื่อของเรานะครับ สรุปรายงานเมื่อไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราดำเนินงาน โครงการของเราในเดือน อสิงหาคมนะครับ เราน่าจะสรุปโครงการหลังจากวันที่ดำเนินโครงการ นะครับ หลังจากนั้นน่าจะเสร็จสิ้น ภายในสองอาทิตย์นะครับ หรือหนึ่งเดือน เป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปก็มาดูนะครับในส่วนของดำเนินงาน กิจกรรมนะครับดำเนินการเสร็จไปแล้วหรือยัง หรือว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน หรือยังไม่ได้ดำเนินงาน ตามที่ เราให้ทำนะครับ ก็น่าจะดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ ส่วน โครงการไหนที่ไม่ได้ดำเนินการก็เช็คไม่ดำเนินการนะครับ เสร็จแล้ว ตรงข้ออื่นๆนะครับ เราก็ไม่ต้องดำเนินการเลยนะครับ ก็ส่งเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างอื่นมันก็ไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดำเนินโครงการ ถามไปก็ คงจะไม่มีนะครับ ในส่วนนี้ก็ลงชื่อนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับ ท่านผู้บริหารนะครับในการตัดสินใจเพื่อที่จะ ดำเนินโครงการนั้นต่อไปยังคงไว้หรือไม่นะครับ หรือ ยุบโครงการเพื่อที่จะ สร้างโครงการใหม่ขึ้นมารับรองนะครับ ส่วนโครงการไหนถ้าเกิดมีการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว เราก็มาตอบตรงข้อสอบต่อนะครับ ผลการดำเนินการเปรียบเทียบ และ เป้าหมายด้านปริมาณนะครับ เราไปดูตรงไหนนะครับเป้าหมายด้านปริมาณ ก็มาดูตรงนี้ครับนะครับเป้าหมายเชิงคุณภาพก่อน แล้วก็ปริมาณนะครับที่จริงนะครับถ้าเรา กำหนดนะครับในแบบนั้นนะครับเราก็จะมีการกำหนดเป็นค่าร้อยละนะครับปริมาณ ปริมาณก็อาจจะเป็นตัวเลขนะครับ ให้เห็นผลชัดเจนนะครับ จำนวนคนกี่คน ดำเนินการไปกับเด็ก จำนวนเก้าสิบคน นะหวังว่าเด็กเก้าสิบคนเนี่ยจะ มีผลการดำเนินงานกับโครงการที่ดีขึ้น นะ หกสิบคนก็คืออาจจะกำหนดเป็นร้อยละแปดสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็มากำหนดนี้นะครับ มีค่าร้อยละเท่าไหร่ก็ใส่ไปด้วยนะครับเท่ากับไหมต่ำกว่าเป้าหมายไหมนะครับสามผลการดำเนิน การเปรียบเทียบ เป้าหมายด้านคุณภาพ ก็มาดูที่โครงการนี้เชิงคุณภาพ เป็นไงครับคุณภาพของเราทำตามที่กำหนดไว้ไหมนะครับ สูงกว่าเป้าหมายไหมเท่ากับเป้าหมายหรือว่าต่ำกว่า นะครับ สี่จำนวนบุคลากรหรือผู้ดำเนินการ มีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดก็ ดูนะครับว่าเด็กการเข้าร่วมให้ความร่วมมือดีไหม นะครับเหมาะสมดีไหมถ้าเราทำโครงการเกี่ยวกับเด็กนะครับ นี่ต้องปรับปรุง นะครับ บุคลากร มี ส่วนร่วมในการช่วยเหลือในการทำงานหรือไม่นะครับ ก็ประเมินทั้ง สามด้านนะครับด้าน บริหาร บุคลากรแล้วก็ผู้เรียนนะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนนี้มันเป็นบุคลากรก็คงจะเป็นเกี่ยวกับคนนะครับ ความร่วมมือของผู้ร่วมงานนะครับก็ ผู้ร่วมงานเป็นไงครับให้ความร่วมมือดีมากได้รับความร่วมมือพอสมควร ร่วมมือน้อยก็เช็คมานั้นตามนั้นนะครับ งานกิจกรรมที่จัดขึ้นมีความเหมาะสมหรือไม่ ก็ดีพอใช้ปรับปรุงนะครับ ถ้าเกิดปรับปรุงแสดงว่าโครงการของท่านน่าจะ มีการ เกิดข้อปัญหาหรือข้อขัดแย้งหรือว่า เกิดอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไประบุตรงที่ ส่วนของปัญหานะครับสถานที่เหมาะสมมากน้อยเพียงไรมากปานกลางน้อยนะครับ ระยะเวลาในการดำเนินการ นะครับ ตามระยะเวลาไหมตามที่ระบุในแผนไหมเร็วกว่าในแผนไหมช้ากว่าไหม ค่าใช้จ่ายจริงนะครับสูงกว่าเป้าหมายกว่าเป้าหมาย สูงกว่าระบุไว้ หนึ่งหมื่น ใช้ไป สองหมื่น เงี้ยนะครับระบุไว้ หนึ่งหมื่น ใช้ไป หนึ่งหมื่น ต่ำกว่าเป้าหมายระบุไว้ หนึ่งหมื่น ใช้ไป ห้าพัน นะครับ เครื่องมือที่ประเมิน ความสำเร็จในงาน นะครับแบบประเมินแบบสังเกตแบบผลการประชุมสรุปงานนะครับ เนี่ยนะครับตรงปัญหาและอุปสรรค ก็จะมีช้อยให้เลือก กิจกรรมสอดคล้องกับความต้องการของปัญหาไหมขาดการประสานงานดำเนินงานกับผู้เกี่ยวข้องไหม บางที จัดอบรมให้กับเด็กแต่ไม่ได้ดำเนินการประสานงานวิทยากรมา เกิดความล่าช้าเนี่ยครับอุปกรณ์ไม่ได้จัดเตรียมให้เด็ก เวลาทำโบชาร์ตก็ไม่ซื้ออุปกรณ์อะไรสักอย่าง ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมโครงการ เป็นยังไง ทำแล้วมันขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น นะครับเกิดอุปสรรคอะไรขึ้น ขั้นตอนการปฏิบัติงาน โครงการไม่เป็นไปตามเวลาที่กำหนดเป็นยังไงเวลาที่กำหนดมากน้อยเพียงใดใส่มานะครับ งบประมาณที่ใช้ในการโครงการมีความขัดข้องเบิกจ่ายล่าช้าหรือไม่เราใส่มา ระบุในอื่นๆก็ได้นะครับ สิบสอง ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไข นะครับถ้าเกิดว่าโครงการเราทำ นะทำไปแล้วปีนี้ เกิดข้อปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมีแนวทางการแก้ไขอะไรก็เขียนมานะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะที่จะให้ผู้บริหาร มองแล้ว สนับสนุนในด้านต่างๆที่จะส่งผลสัมฤทธิ์ให้กับผู้เรียน ได้ดียิ่งขึ้นเราก็ จัดการ เสนอแนะมาได้นะครับโครงการนี้มีความเหมาะสมกับสภาพของโรงเรียนหรือไม่ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ คำว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลก็ มองถึง ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเลยนะครับ ที่ต้องเกิดนะครับเก่งดีมีสุข เนาะ เหมือนโครงการ โครงการไปแล้วควรที่จะดำเนินการหรือไม่ก็ใส่มานะครับถ้าเกิดผิดแล้วไม่ เด็กก็ไม่ให้ความร่วมมือทำไปแล้วก็เสียดายงบประมาณ เออถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ ควรที่จะ เลิกล้มโครงการหรือยุบโครงการไปนะครับหรือหาตัว โครงการที่สนับสนุนให้กับเด็ก อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับให้ลงตัวสู่ตัวเด็กมากที่สุดนะครับ สุดท้ายลงชื่อผู้ประเมินผู้รายงานนะครับพิมพ์ชื่อของตัวเองตรงนี้ แล้วก็เซ็นชื่อ นะครับ แต่เออน่าน่าจะไม่เซ็นนะครับส่งมาให้ผมก่อนผมจะปริ้นแล้วก็ เรียบเรียงแล้วก็จะให้เซ็นทีหลังนะครับ ต่อไปเป็นแบบประเมินความพึงพอใจในการดำเนินโครงการนะครับ ชื่อโครงการอะไรกลุ่มงานวิชาการบริหารทั่วไปบุคคลหรืองบประมาณนะครับ มาเช็คตรงนี้ครับมีทั้งหมดสิบสองข้อสามด้านนะครับ ด้านทรัพยากรกระบวนการดำเนินงานแล้วก็ ผลการดำเนินงานนะครับ ก็เช็คตามความเหมาะสมนะครับ ปรับปรุงก็หนึ่งนะครับดี ขอใช้ก็สองปานกลางสามดีสี่ ส่วนดีเยี่ยมก็ห้านะครับเช็คมาทั้งหมดแล้วก็สรุปรวมนะครับสมมติช่องที่หนึ่งเนี่ยเช็คมาหนึ่งข้อก็ได้หนึ่งคะแนน ช่องที่สองเช็คมาสองข้อก็เอาสองไปคูณนะครับสอง สอง สี่ เช็คมาสามข้อก็ห้าคูณ ห้า สามสิบห้านะครับรวมเสร็จแล้วหารด้วยสิบสองนะครับตรงนี้อันนี้ผมคอมเมนต์บอกนะครับ ตรงนี้ถ้าทำเสร็จแล้วลบออกไปเลยก็ได้นะครับเสร็จแล้วค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าเกิดเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยสี่ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าดำเนินการเป็นที่พอใจก็มาเช็คตรงนี้แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ ควรปรับปรุงก็เช็คไปนะครับเราก็มาดูปัญหาเราปัญหาของปีนี้ทำไปแล้วมันเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเราก็มาปรับปรุงโครงการของเราใหม่นะครับ ต่อไปสุดท้ายเป็นรูปภาพประกอบโครงการนะครับโครงการอะไรเขียนมาด้วยนะครับ รูปภาพผมขอแค่สองรูปภาพนะครับ ที่ให้ส่งมานะครับ ว่าเราดำเนินโครงการ เสร็จแล้วมีรูปภาพประกอบไปด้วยนะครับ จบนะครับสำหรับการทำแบบสรุปและประเมินโครงการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ สวัสดีครับ